คลิปนี้จะมาถอดนาฬิกา ORIS ครับ นาฬิกา ORIS ใช้เครื่อง อี ที เอ ครับ ใช้เครื่อง อี ที เอ สองหกเจ็ดหนึ่ง ครับ ยกแผ่นบังคับ ตัวจักรออกซะก่อนครับ แผ่นบังคับตัวจักร แผ่นบังคับกระปุกลาน แล้วสังเกตดูตัวจักรนะครับ ตัวจักรทุกตัว จะเรียงรายกันอยู่แบบนี้ครับ แล้วนำตัวจักรทุกตัวออกมา ล้างครับใส่ภาชนะ ใส่ภาชนะล้างให้สะอาดครับ วิธีการแกะกระปุกลาน กดตรงนี้เบาๆครับ กดให้ฝาด้านล่างเปิดออกครับ ถ้าหากเป็นกระปุกลานรุ่นนี้ จะใช้งัดตรงนี้ออกครับ ตัวนี้จะเป็นฝาปิด คล้ายๆเป็นฝาครอบครับ งัดแล้ว อ้า อ้าออกครับ นำมาล้าง นำมาล้างเครื่องให้สะอาดครับ ด้วยน้ำมันเบนซินขาวครับ ล้างแท่นเครื่อง ล้างแท่นเครื่องและล้างตัวจักร ทุกตัวครับ นำมาปัด นำมาปัด ปัดแล้วหมุนไปครับ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนให้สะอาดทุกตัวครับ ทั้งสองด้านครับ ด้าน ด้านล่าง แล้วพลิกกลับมาด้านบน ปัดแล้วหมุนครับ ถอดตัวจักรทุกตัวมาปัดให้สะอาดนะครับ แล้วเราจะตัดขั้นตอนนี้ไป เราจะมาดูการประกอบกันครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วหยอดน้ำมันทุกรูครับ ดึงน้ำมันออกมา ให้ติดปลาย นิดเม็ดนิดเดียวครับ หยอดตามรูทับทิมสีแดงๆนี้นะครับ ทุกรูนะครับ รูที่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หยอดทุกรูนะครับ แล้วนำมาประกอบตัวจักรได้เลยครับ ประกบฝากระปุกลานเข้าไปครับ แล้วประกบให้แน่น กดให้ลงทุกด้านนะครับ อย่าให้มีเพเยอหรืออ้าออกมาครับ แล้ววางกระปุกลานลงไปก่อนครับ แล้ววางด้วยจักรตัวใหญ่ครับ จักรตัวใหญ่หนึ่งตัวครับ วางลงไปก่อนครับ จักรตัวใหญ่ครับ และตามด้วยจักรตัวที่สองครับ จักรตัวที่สอง และจักรเหล็กครับ จักรเหล็กวางตำแหน่งนี้ครับ และจักรวินาทีครับ จักรวินาที จักรเหล็กเอาด้านสั้นลงครับ จักรตัวที่สองเอาด้านที่ยาวลงครับ แล้ววางแผ่นทับตัวจักรไว้ครับ จัดตัวจักรทุกตัวให้เข้าตำแหน่งนะครับ การจัดตัวจักรทุกตัวให้เข้าตำแหน่งนะครับ เราใช้มือนิ้วชี้นี่นะครับ กดแผ่นวางทับตัวจักรเบาๆครับ กดลงเบาๆ แล้วค่อยๆเคลียร์ตัวจักรนะครับ ตัวจักรมันจะมีแกนด้านล่างด้านบน ค่อยๆเคลียร์ตัวจักร จะสังเกตดูให้ตัวจักรตัวตรงนะครับ อย่าให้เอียง พอตัวจักรตัวตรงปุ๊บเนี่ย แกนล่างแกนบนมันจะลงเข้าพอดีครับ เมื่อเราจัดตัวจักรเข้าทุกตัวดีแล้ว เราหมุนดูว่าทุกตัวหมุน หมุนตามไปหมดก็แสดงว่าจัดตัวจักรทุกตัวเข้าตำแหน่งเรียบร้อยครับ เขี่ยกระปุกลานดูครับ ตัวจักรทุกตัวจะหมุนรอบ จะหมุนได้ทุกตัวครับ แล้วล็อกด้วยน็อตไว้หนึ่งตัวครับ ตามลงไปด้วยแผ่นทับ กระปุกลานครับ กระปุกลานลงไปแล้ว วางด้วยแผ่นจานบนกระปุกครับ วางให้ตรงเหลี่ยมนะครับ วางตรงเหลี่ยมแล้วขันน็อตไว้หนึ่งตัวครับ เมื่อใส่แผ่น บังคับตัวจักรเรียบร้อยแล้วใส่ใส่จานบนกระปุกเรียบร้อย ลองไขลานดูครับ ไขลานดูจากทุกตัวหมุน หมุนทุกตัวแล้ว ก็ใส่ คอม้าเข้าไปเลยครับข้อม้าคอม้าใส่ตำแหน่งนี้เลยครับ ลงตำแหน่งนี้ไว้แล้ว บังคับด้วย แผ่นทับจับคอม้าครับ บังคับ แผ่นบังคับจับคอม้าและจัด จับคอม้าให้เข้าที่ครับ จับคอม้าลงไปแล้ว จัดคอม้าให้เข้าที่ครับ แล้วเขี่ยซ้ายขวาดูครับ ถ้าดีดดีแล้ว ก็นำ จักรกอกลงไปวางเลยครับ จักรกอกมันจะมีจานทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับ จานทับทิมตรงนี้ เมื่อเราคว่ำลง จานทับทิมจะอยู่ ด้านล่างครับ ทับทิมจะอยู่ด้านล่างไม่อยู่ด้านด้านบนอีกแล้ว เมื่อเราต้องสอด ทับทิม ที่อยู่ด้านล่าง ต้องสอดให้เข้ากับง่ามคอม้านะครับ สอดสอดให้เข้าง่ามคอม้าเลยครับกะดูนะครับ เมื่อ เมื่อกะดูว่า ถ้าสะพานจักรกอกนะครับ จะอยู่ทางถ้าขันน็อต ถ้ามาขันน็อตจะอยู่ด้านซ้ายนี่นะครับ เราต้องขันต้องเขี่ยคอม้าให้อยู่ทางด้านซ้ายครับ ถ้า สะพานจักรกอกขันน็อตอยู่ด้านขวาก็เขี่ยคอม้าอยู่ด้านขวาครับ เพื่อเราจะได้ใส่ จานคอม้าจานทับทิมเสียบให้เข้ากับ ง่ามคอม้าครับ เมื่อเราเราเสียบเข้าไปเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะครับต้องกะคะเนเอานะครับ แล้วลองดูว่ามันเข้าหรือไม่เข้าครับ เสียบเข้าไปครับ ถ้าเข้าง่ามพอดีนะครับ ก็ตัวจักรกรอกจะเหวี่ยง ทำงานได้ทันทีครับ เมื่อตัวจักร กรอกเดินเรียบร้อยแล้ว
มีอยู่แล้วแหละแต่โดนน้ำหมา
วางแผ่น automatic
โดนแสงก็ไม่โดนหนักด้วย ใช้ไปก่อนใช้ได้อีกวัน ดีไม่เปลี่ยน สารความเป็น
วางแผ่น automatic เข้าไปครับ
นอนแล้ว เปิดพัดลมตัวเดียว
วางให้เข้าตำแหน่ง วางให้เข้าตำแหน่งและขันน็อตครับ เม็ดมะยมรุ่นนี้ครับ
คืนที่สองฝนมันตกไง
ก็ใช้
บอกมันหนาวไหม
อากาศเย็นไงอากาศเย็นอยู่แล้วไงยิ่งตก
เข็มหมุดก็ได้ครับแหลมๆครับกดลงไปตรงนี้ครับ
การทำอะไรมา
กดลงไปเบาๆนะครับอย่ากดแรงเกิน กดแค่พอดึง
นอนกับพ่อไง
แกนไขออกมาได้ก็พอครับ
มันใหญ่
และประกอบ
มันหนาวแม่เขาว่าอย่างนี้ฝนมันตกทั้งคืน
อากาศมันเย็นอากาศเย็นอยู่แล้วฝนตกยิ่งเย็นใหญ่ บ้านไม่ตกเย็นอยู่แล้ว อาบน้ำอุ่นอ่ะ
บ้านพี่มันเหนือมันหนาว
แล้วก็ไปเที่ยวทะเลหมอกกันโอ้โห ไปที่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยว เหนือแหละฝนตก ทะเลหมอก